สวัสดีครับผมนะครับนี่คือเซิร์ฟของผมนั่นเองนะครับเซิร์ฟของนายเจไดเนี่ยเอ้ยชื่อแปลกๆเอ้ยไม่ใช่เรียกแปลกๆค่อยไก่ เออไปเอาของก่อนเออของมัน ไม่ได้นะโดนโดนไอ้พวก skeleton ตีตายนะไม่ไหวครับแล้วก็คนนี้แม่งตีผมอะโดนละโดนโดนลาวาจมไป จมหายในพริบตาเลยนะแล้วของกูอยู่ไหนวะ สเกส อ๋อ ควายตกอีกแล้ว ไม่ เหี้ย อันนี้ไม่ใช่เนี่ยเออนี่เป็นอันนี้ผมทิ้งไว้ ทางนี้เนี่ย ปึ๊บ ใครสผมนะครับเดี๋ยวจะแจก ไอ พี นะแต่ต้องมี Hamachi ด้วยนะฮะเดี๋ยวก็ add Skype มานะถ้า add ไม่ได้ก็คอมเมนต์บอกใน YouTube นะฮะ นะครับ สัตว์ ดูหน่อยเออตรงนี้มันเออนี่ไงของ yeah bitches nice nice เนี่ยเนี่ยอ่ะตอนนี้ผมเดินตรงนี้ใช่ไหมผมไม่ได้จมหรอก เนี่ยผมมาสู้เนี่ยเราก็แวกมาอีก ผมวิ่งมาไปตบอ่ะ มันตายแล้วแหละแต่มัน คือมันปึ๊บใช่ไหมแล้วคนนี้ เออผมก็รีบวิ่งมาตรงนี้ ก็คือคุณคุณจะไม่เข้าใจอ่ะมันมาอยู่นี่ใช่ไหมมันยิงปื้ออ่ะตกลาวาไปผมขึ้นมาตบตบมาตบไปตบมาตายครับแล้วผมก็รีบวิ่งมาครับเพราะตอนนั้นเลิกผมนิดเดียว แกจะไปหาน้ำใช่ไหมแล้วมัน เกือบกูขับลงเรือนะฮะ มันไปหาของกินกันหิว อืมเนื้อแกะกินไม่ได้ นี่แต่ขนไว้ แทนเนื้อมาจะก็ดีนะ โอ้ย เห็นโปรแกรมข้างล่างเยอะใช่ไหมไอ้ตัวปืนเนี่ยข้างล่างอะสกายอะไรเงี้ย เอเห็นไหมไอ้ที่ เป็นตัว ซีนะก็คือผม render วิดีโออยู่นะทำให้ลง YouTube เร็วครับ แทบจะไม่ต้องรอเพราะไอ้คลิป ผมถ่ายมาแกะแล้วไก่อยู่ไหนวะ ไก่ไก่ไก่จังเป็นอีกแล้ว นะที่ผมถ่ายไปเมื่อกี้แนะนำเซิร์ฟของเพื่อนพี่ผมนะแต่ผมไม่เล่นไม่เล่นไก่ ไก่มันเพิ่มแค่เท่าไหร่เองเพิ่มแค่สามเองไหม เราลองมาแบบเออเดี๋ยวปลดล็อกเลย สแกสสแกส เนี่ย ฮะ ไม่มีตัวเนี่ย เอาไปทอดกินก่อนแล้วทอดกูจะเข้าไปได้เลยกูทอดอะไรกินวะ โอ้หิวหิวหิวนอนก่อน ขอฟรีขอฟรี นี่นะครับสผมนะครับก็ต้องจริงไหมกลับมามันได้ช้าแล้วได้มัน อะไรวะเก็บ เนี่ยปลาแรง ไม่ได้เนี่ยขุดแม่งเลยเนี่ย นะ แล้วทานเนื้อ เย้ เอาเครื่องอะไรเนี่ยสิบสองเนี่ย ดูตรง Y นะครับ มันจะรู้ความลึกเท่าไหร่ เฮ้ยมันเป็นแกนโลกเลยเหรอ ไม่มั้งมันจะไปเจอทันอีกเหรอ โถ่เว้ย เจอทีเดียวอะ เฮ้ย ความลึกเกินแล้วนะ ถึงแกนโลกแล้วนะครับ ก็ยังไม่เจอทาง หาที่ดีวะ อยากเอาถ่าน ต้องไปขุดเหมืองไปแล้วนะฮะนะในเมื่อไม่เจอถ่านก็ปึ๊บปึ๊บ นะครับหนึ่งแล้วเราก็ ติดดีวะ ปึ๊บ ติดดิ หนึ่งสามสี่ มันคันครับ เก่า โอเค โอ้ย เอ้า นี่ไม่ใช่สุดเลยอ่ะ <laughs> ซากูยังหาจานไม่เจอ จะตายแล้วหิว เออใช่ไหมไง เหี้ย ไม้แบบนี้ใช้ได้ปะ ได้ดิสัตว์ ไม่ใช้ไม่ได้นะครับ ใช่ไหมอ๋อ โอ้ เก่งเกินไปเชิญสบายการเก่งฝนตกลงมาจริงๆฝนตกลงมาเอ้ยอุบาทละ ยังไม่ถึงกีฬาสีเลย นะครับนี่ก็ช่วงสอบกันแล้วนะครับขอให้ทุกคนตั้งใจทำข้อสอบด้วยนะครับ ผมสอบอีกพรุ่งนี้เนาะน่าจะพรุ่งนี้เสร็จละ เราก็จะกลับมาแคสเกมนะครับแต่ วันเสาร์ผมไม่อยู่นะผมไปบ้านเพื่อนทุกอาทิตย์ ไม่ต้องถามว่าเขาไปทำอะไร ผมไม่ได้ไปซ้ำหรอกครับไปเล่นครับ สัตว์กูหิว โอ้ไม่มา ไอที่เป็นเอ่ออะไรอะต้นเล็กของมันก็เนี่ยตามใบนะฮะ ที่เป็นไม้เอ้า เนี่ยฮะก็สามารถเอาไปเผาได้นะ แป๊ก แป๊กหิวเว้ย เหี้ยเฮ้ยไม่หมด Yeah bitch yeah มันถ่านหินกับถ่านไม้ก็แค่มันเหมือนกันแหละครับผมเห็นในรูปอะ แล้วจบแล้วจบ นั่นนะก็ถ้าใครอยากเล่นนะผมจะ เอาไว้ใต้ ลิงก์ description นะฮะโอเคครับบ๊ายบายครับ